และที่ท่านเห็นโปโปนี้มันไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชม อันนี้คือก้อนหัวน้ำนะครับนี่เรามาถ่ายให้ดูนะ มิมที่ผมเสียบไว้เนี่ยกิ่งรอยผมตัดเนาะ เห็นกิ่งไหมฮะ ผมตัดไว้ ตัดรางไปเอ้ยตัดหัวน้ำไปแล้วก็เนี่ยรางพวกนี้ผมมันมีตัวอ่อนทั้งนั้นเลย ทีนี้ผมไม่ได้เอาไปท่านผู้ชม ผมก็ วันนั้นสายรัดไม่มีผมก็เอามาเสียบพาดกิ่งไว้ นะครับ จนวันนี้นะครับทั้งหมดเลยมันถอดออกไปหมดนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ครับผมไม่ว่าเราจะเสียบไว้หรือว่าจะมัดอย่างที่ผมมัดก็ได้นะครับ แต่อย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ แต่จะเสียบไว้อย่างนี้มันก็อยู่ถ้ามีแหล่งอาหารนะครับ มันก็จะถอดจนเนี่ยนะครับ จนมีอีกอ่ะเนี่ยนะครับหยอดใหม่แล้วก็ตรงโน้นก็หยอดใหม่เหมือนกันนะ นู่นนะครับ หยอดจนถอดอีกนะครับ เพราะว่าอาหารมีนะครับผมและที่ท่านเห็นโปโปนี้มันไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชม อันนี้คือก้อนหัวน้ำนะครับ ก็ผมวางแบนไว้เนาะอย่างกิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยผมเสียบไว้ เนี่ยเสียบไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เสริมหัวน้ำไปตามกิ่งหนึ่งก้อน แล้วก็นี่ก้อนหนึ่งนี่มีน้ำทั้งนั้นนะท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามีดชำแหละให้ดูกันแล้วกันนะครับผม ดูน้ำนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยถ้าเราไม่เอาตัวไปนะท่านผู้ชม เนี่ยน้ำหวานทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ หอมนะครับเหมือนเมื่อวานเลย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ยังเก่ามันนะครับอันนี้ก็เยิ้มเลยครับ อันนี้ขอกินหน่อย <laughs> สดจากต้นเลยท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เหนียวหนึบ อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวปล่อยไว้ ส่วนก้อนนี้ปล่อยมันนะครับก็มีน้ำอยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ทุกคนที่ผมปลูกอยู่นะ เนี่ยครับ แต่ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ คือมันก็จะถอดไปท่านผู้ชม เนี่ยครับถอดจนล้างหมดนะเดี๋ยวก็จะย้ายนะครับ ท่านผู้ชมสังเกต มิ้มที่มีขนใช่ไหมตาโตๆนะครับอันนั้นคือมิ้มตัวผู้ทั้งนั้นเลยตอนที่ผมปลูกยังไม่มีนะครับ นี่แหละครับมันจะขยายพันธุ์พวกมิ้มตัวผู้มิ้มงานนะครับ มิ้มตัวผู้ก็จะอยู่ข้างล่างที่หลอดรวงใหญ่ๆครับผม อีกรังหนึ่งพวกซัดไปแล้วครับผมเพราะว่า มีรอยลงไปอยู่นะครับ มันไม่มีเหล็กในนะท่านผู้ชมมิ้มตัวผู้นะครับ ไปครับผมก็ปล่อยมันงี้นะครับเดี๋ยวมันก็ล้างไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ สวัสดีครับผม